เฮ้ยทุกคนนี่ เฮ้ย นี่ทุกคนที่นี่คืออำเภอจะนะสงขลา สวัสดีครับทุกคนคุณกำลังอยู่กับตั้มฟาร์มเมอร์ตอนนี้นะทุกคนเราอะมาเที่ยวใต้1วันก็คือไปเช้าเย็นกลับเลยตอนนี้เราพาทุกคนมาเดินตลาดนัดในอำเภอจะนะเดี๋ยวไปดูว่าที่เนี่ยมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่านะไปลุยกัน นี่นะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นไงนะแต่ว่า เราจะเดินไปตรงนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าเดินผิดเดินถูกนะทุกคนแต่ว่านี่เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนบรรยากาศ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในตลาดแล้ว ครั้งที่แล้วที่เรามาเราเคยมาตอนเที่ยงมันคือตลาดเขาวายแล้วตอนนี้เป็นเวลา 10:30 ก็ยังไม่วายพอดีเรามาทำธุระเราก็เลยแบบว่ามาช้าหน่อยทุกคนไปเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรขาย นี่ทุกคนเมื่อกี้เราก็ลืมกดอ่านเว้ยเราต้องถ่ายใหม่นี่เขาจะเป็นร้านอย่างนี้เลยเนี่ยดูดิ นี่มีเอลโม่ด้วยนะน่ารักด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าดีไหม นี่จะเป็นร้านของญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นทุกคนดูดิ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่โหทุกคนบรรยากาศดีมาก ดู feel ดิทุกคน นี่เป็นอย่างนี้เลยนะนี่โหยเข้าไปข้างในตรงก็มีทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะ ไปดูตรงนี้ก่อนเพราะว่าร้านนี้น่าสนใจว่ะ นี่ตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวดูที่ราว120มีอะไรแบบน่าซื้อไหม โทษนะครับ นี่คือเรา120เหมือนจะเป็นแนวสปอร์ตเยอะนะ เดี๋ยวดูตรงไหนว่ามีอะไรบ้าง เป็นแบบนี้ เฮ้ยทุกคน ตัวนี้ดิ เฮ้ย นี่สวยดีนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่รู้เท่าไหร่ไม่มีป้ายบอก เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่ง นี่ร้านนี้มีเป็นกองแบบนี้ด้วยนะ นี่เราจะมีกางเกงแบบนี้ ครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยร้านนี้เขาเก็บก่อนเนี่ยคือแบบว่าเราไม่ทันเหมือนกัน อ๋อเวลาเต็มๆเขาเป็นแบบนี้ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Quiksilver ป่ะ นี่เหมือนเป็นเสื้อนักมวยเลย คือต้องบอกนะว่าเราเนี่ยซื้อกลับบ้านได้มีแล้วหรอกเพราะว่า เราไม่มีกระเป๋ามาไงเราก็แบบไปเช้าเย็นกลับ มีแค่กระเป๋าเป้ใบเดียว ก็น่าจะขนอะไรหนักไม่ได้ หาตัวที่ถูกใจสักตัวแล้วเนาะ ตัวนี้ก็สวยนะ เฮ้ย ข้อเท้า อันนี้เป็นเสื้อยืดไอ้เสื้อเชิ้ต แล้วก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่ามีไหมอ๋อทุกคนอันนี้เป็นของใหม่ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้นะ คือบรรยากาศเขาจะเป็นแบบตลาดแบบ local จริงๆนะที่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาตรงนี้ดีกว่า นี่ลองไปดูร้านฝั่งนี้มา มีของอะไรไหม ดูซิ คือต้องบอกว่าของที่เนี่ย ก็มีคนแบบว่านิยมเล่นของแบบพวกนี้เยอะเหมือนกันนะแบบเสื้อผ้าสวยๆอะไรเงี้ย ก็บางทีอาจจะต้องแบบ เก่งแย่งหน่อยถ้าเรามาสายๆก็อาจจะไม่เจออะไรเงี้ย เขาอาจจะเอาสับไปหมดแล้วเนี่ย ในนี้กุชชี่ป่ะทุกคน ใช่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันดีกว่า ไปเดินไปตรงนู้นกัน นี่อันนี้จะเป็นของสดแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ในตลาดสดนะ คือในตลาดสดอะเราครั้งที่แล้วอะเราเห็นว่ามีร้านเสื้ออยู่หลายร้านเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปว่า จะมีเหมือนวันนั้นอยู่ไหมนะ นี่ไปให้ดูนะตลาดเป็นแบบนี้เลย นี่ ทุกคนบรรยากาศมันดีนะจริงๆถ้ามันไม่ร้อนอ่ะโหแต่ว่าน่าจะสนุกเลยอ่ะอันนี้ทุกคนเราใส่เสื้อยีนมาโหยังร้อนเลย ไหนวะนี่ทุกคนเข้าไปข้างใน นี่นะเข้าไปข้างในตรงนู้นตรงนู้น นี่ก็จะเป็นอาหารทะเลทุกคนแถวๆนี้ก็คือจะนะก็จะติดทะเลนะ น่าจะมีปลาทะเลเพียบเลยอ่ะ โอ้โหทุกคนดูดิ ปลาเพียบเลยอ่ะ นี่มาแล้ว เสียงทุกคนเสียงดังหน่อยนะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีร้านเสื้อหลายๆร้าน นี่ มีเสื้อมือสองเยอะเลยนะ2 ตัว 100เว้ยแต่ว่า เราทุกคนเวลาเราสับเราค่อนข้างจะน้อยเพราะเดี๋ยวต้องมีธุระไปทำต่อ อาจจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะ นี่อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ เป็นแบบนี้ทุกคน หุย เฮ้ยข้างนอกนั้นก็มีว่ะเฮ้ยทุกคนที่นี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โหเดี๋ยวพาเดินเข้าไปตรงนู้นดีกว่าใหญ่เหมือนกันว่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนตลาดนัดทั่วไป คนแต่ว่าของกินน่ากินเยอะนะ ดูเขาแบบว่าเป็น อาหารที่แบบว่า แปลกๆตาเยอะเหมือนกัน นู่นตรงนู้นมีนี่ด้วยมีร้านเสื้อด้วย เข้าไปดูดีกว่า โหนี้80เป็นแบบนี้ เฮ้ยทุกคนนี่ เฮ้ย ทุกคนนี่มันคือวิชั่น แต่ว่าทรงมันไม่สวยเลยอะทุกคน วิชั่น streetwear ดูดิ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  แต่ทรงมันไม่สวยอะ80ดูดิ นี่ทุกคน วิชั่น streetwear แต่ว่ามันทรงมันไม่สวยวะทุกคน เราว่ามันมีวะทุกคนนี่ เฮ้ยตัวนี้เอ็ดวินลายทะเลด้วยดิ ว้าว สวยนะ แต่คือลายลวดลายเขาสวยแต่ว่าแบรนด์เขาเอ้ย ลวดลายเขาสวยแต่ว่า อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เฮ้ยทุกคนอันนี้อะไรอ่ะ คอม ไม่รู้อะไรว่ะอันนี้ไม่รู้จักจริงนะเนี่ย แต่ขามันเล็กไปนิดหนึ่งเราว่าเราชอบกางเกงขาที่เขาใหญ่ๆหน่อย แบบต้องประมาณ13 นิ้วอะไรเงี้ย ตรงปลายขานะ มันจะดูแบบว่า นี่มีตัวเดียวเลยนะ อันนี้เป็น Uniqlo แน่เอ้ยเป็น GU แน่เลย นี่เป็น GU อะ Uniqlo ก็ไม่รู้มองไม่เห็น คนคือที่เนี่ยวันอาทิตย์อะเราเคยมานะก็มีตลาดหนึ่งที่แบบว่าเป็น แบบมีของเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าวันนั้นอะเรามาทั้งฝนตกไว้ทุกคนแล้วก็มาซื้อของกลางท่ามกลางฝนเลยอะ เฮ้ยอันนี้เป็นไงอะ เดี๋ยวให้ดูร้านนี้ อ๋อร้านนี้เป็นอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้ ทุกคนของกินน่ากินดีนะขนมเนี่ยดูดิ ตรงนี้คือน่าจะไปถึงหน้าตลาดแล้วนี่ ตรงนี้อ๋อทุกคน คือว่าหูตลาดใหญ่อะทุกคน แบบมีตามซอกตามซอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะเลยเนี่ย คือ จะร้อนไปหน่อย <laughs> เริ่มร้อนเริ่มร้อน บางทีทุกคนเราอาจจะพูดอะไรเลอะเทอะไปหน่อยนะเพราะว่าเราก็บางทียังไม่ได้ตรวจคลิปละเอียดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ตัดออกไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า มีอะไรอีกไหมอ่ะทุกคนดูดิที่นี่มันมีที่แบบเขาเรียกว่าแบบเป็นความแบบเป็นความ local อ่ะเราชอบเหมือนกันนะ มันดูมีความคลาสสิกอะทุกคนดูนะนี่ร้านข้าวก็ยังเป็นเงี้ย มีข้าวอย่างนี้นะแบบนี้เลย แล้วก็นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าตลาดแหละ แต่ตรงนี้ไม่น่าจะมีของอะไรแล้ว เราจะเดินวนกันตรงไหนดีเฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองวนเข้าไปดูตรงนั้นอีกทีเผื่อจะไม่เขาเรียกว่าเผื่อจะมีร้านไหนที่เรายังไม่ได้ดูนะ อันนี้เป็นร้านของผู้หญิงนะ อันนี้เป็นแนวผู้หญิง เนี่ยทุกคนเสื้อก็ประมาณ20 บาทเริ่มต้นนะ20 บาท นี่ทุกคนแวะร้านนี้หน่อย20 บาท โอ้ โห นี่เราแวะสับราวร้านแรกเพราะว่าหมดแรงแล้วเดินเดินมากทุกคนก็เลยเหนื่อย และร้อนอันนี้ราว20มันไม่ค่อยยังไม่ค่อยโดนๆว่ะทุกคนอาจจะแบบว่า เขาอาจจะเป็นแบบแนวห่างๆเยอะอะไรเงี้ย อาจจะเป็นห่างเยอะนะไม่รู้เหมือนกันว่า แต่เราว่ามันต้องมีดิเพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาก็เจอเว้ย มันต้องมีสักร้านแหละที่แบบว่ามีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่รู้เท่านั้นเอง ไหนดูซิ เราว่าเขาดูที่เขาคัดๆไว้ดีกว่า นี้ไม่ใช่ เราว่าเราเดินทั่วแล้วอะก็น่าจะมีประมาณนี้แต่ว่าในเนี้ยเขามีแบบว่าร้านเสื้อผ้าอีกหลายร้านนะมีประมาณแบบ 2-3 ร้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาแวะสักร้านหนึ่งร้านเนี้ยเราแบบเราชอบมาคือเราชอบไปดูร้านเสื้อเขาเขาจะมีเสื้อคัทสวยๆแต่ไปดูรอบนี้ว่าจะมีสวยๆไหมนะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวพาไปดูกันแต่ตอนนี้ต้องเดินกลับไปรถก่อนแล้ว คือเราว่าที่นี่นะทุกคนบรรยากาศก็คึกคักพอสมควรเลยนะอำเภอจะนะสงขลาอะไรเงี้ยโห เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะทุกคนเราอยากจะแบบพาทุกคนอะไปตลาด local อีกหลายๆที่อะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสนะ แล้วก็จังหวะเวลามันได้อะไรเงี้ยคงได้ไปเดินคือเรียกว่าปีนี้คงได้ไปเดินกันอีกเยอะแน่ๆเลยทุกคน ทุกคนดูน้องยิ้มให้ด้วย น้องยิ้มให้นะน้องนั่งตากแดด นี่นะนี่คืออำเภอบรรยากาศอำเภอซึ่งเราก็เดินตากแดด เอาละทุกคนถึงแล้วร้านนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้จะ ถ่ายได้หรือเปล่านะว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเพราะว่าเขามีเสียงอะไรเงี้ย นี่ทุกคนเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราอาจจะต้องพากอะไรเงี้ย
นั่นแหละทุกคนร้านนี้นี่ของเยอะมาก
ช่วงนี้เราลงคลิปช้าหน่อยนะ
เพราะว่าช่วงนี้เรามาทำงานประจำแล้วอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงหวังว่าคงไม่ลืมกันนะ และคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะมีอีกหลายตอนเลยที่เราไปถ่ายมาก็ยังไม่ได้ลงและคลิปนี้ก็จะประมาณนี้วันนี้ไปก่อนละ